สวัสดีฮะทุกท่านครับ วันนี้มาลอง test เฉยๆนะ มาฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเฉยๆครับพอดีว่า เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งน่าจะมาคุยกันยาวๆนะฮะ อันนี้ก็เลย มา บอกว่าคิดถึงก่อนเฉยๆคิดถึงในรอบแรกนะครับ วันนี้มีสิ่งที่ต้องทำ นิดหน่อยครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มีใครคิดถึงเราบ้างช่วงนี้เดือนนี้ก็ งานก็ แคนเซิลไปเยอะพอสมควรนะครับจากสถานการณ์ยังไงก็ ดูแลตัวเองกันดีๆนะจ๊ะแล้วก็ เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆเพราะว่า น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยแหละเพื่อความปลอดภัยของ ทุกท่าน นะฮะ คิดถึงเสมอนะครับ อ๋ออีกอันนึงฝากเล่บรรพการด้วยวันนี้วันอะไรนะ เอ๊ะวันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์เดี๋ยววันจันทร์หน้าไปดูนะไปดูกันนะ วันจันทร์อังคารหน้านะครับเรื่องน่าจะสนุกขึ้นเรื่อยๆแต่จะบอกว่าเรื่องนี้ ค่อนข้างเร็วเลยล่ะ เดี๋ยวเราไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะจนกว่าที่จะ อีกสักแป๊บหนึ่ง มีใครดูเล่ห์บรรพกาลแล้ว เป็นยังไงบ้างผ่านมา3 ตอนแล้วอยากรู้ feedback จริงๆเพราะว่าตอนทำอ่ะ ค่อนข้างเหนื่อยนะ ทั้งทีมเพราะว่ามันไม่ได้เหนื่อยที่แบบการทำงานหรอกแต่ว่ามันต้องทำการบ้านกันค่อนข้างเยอะมากเพื่อที่จะออกมาให้ดีที่สุดก็เลยไม่รู้ว่า feedback เป็นยังไงนี่เขาบอกว่า ช้าไปเร็วไปหรือว่ามีอะไรไหมจะแอบไปบอกผู้กำกับไง บอกพี่ฟิวไง <laughs> ตอนนี้เขาก็น่าจะปวดหัวเรื่องการ ตัดต่อกันอยู่เพราะว่านี่ที่ฉายไปก็ยังกำลังตัดต่อกันอยู่ด้วยนะฉายไปก็ตัดต่อกันไปแล้วก็ กำลังพยายามเร่งกันอย่างสุดความสามารถเพื่อให้ ออนกันได้ เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องเดินเรื่องเร็วสนุกบอกว่าเจมแสดงออกทางสีหน้า จริงเหรอ แต่มันตลกดีนะคือถ้าเกิดว่าดูยุคปัจจุบันเดี๋ยวรอตอนที่กลับไปยุคปัจจุบันนะยาอีกไม่นานนะมันก็สนุกดีมันเป็นช่วงที่แบบ เพลินๆ เฮ้ยบอกว่าดูปฏิวัติดาอยู่ ดูเข้าแทบไม่ทัน ดูปฏิวัติดาก็ อย่าลืม เลขบันประกาศนะครับเลขบันประกาศนะครับ อยากรู้ว่าวันนี้ทุกคนไปไหนกันบ้าง หรือว่าอยู่บ้านกัน ขอบคุณมากครับผม บอกว่ากวนดี เยี่ยม นี่เขาบอกว่าตัดต่อดีในเรื่องเร็ว แต่ก็จริงนะ ผมดูแบบ เฮ้ย นี่อุตส่าห์ถ่ายตั้งนาน จะตัดต่อเร็วขนาดนี้เลยเหรอ บ้าบอ ตอนนี้จริงๆแล้ววันนี้ผมมีงาน นิดหน่อยครับ เดี๋ยวต้องไปทำงานก่อน เดี๋ยวจะกลับมา ไลฟ์ใหม่ในไม่ช้า ก็ไม่น่าหรอก แต่ยังไงก็ ครั้งนี้รอบแรกนะ เป็นการ test ไปก่อน แล้วก็บอกว่าคิดถึงทุกคนนะครับ คิดถึงมากๆเลย เพราะว่าไม่ได้เจอกันยาวเลยแหละ ผมว่านะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ล้างมือกันบ่อยๆนะครับ ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็ รักษาความสะอาดนะฮะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ คนที่นกไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ บาย